สวัสดีทุกคน วันนี้พามาชมเจ้าจอห์นเดียร์ 5045D ฮะ วันนี้จอห์นเดียร์ 5045D เขามีผานมาใหม่นะ ใบผานใหม่ฮะ เป็นใบผานจักรฮะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย เพกซัสหรือเปล่านะครับ ที่ดังๆครับผม ฮะ <laughs> รอบสองไถรอบสองนะ โอ้ ทุกคน เขาว่าใบจักรเนี่ยมันไถดีฮะ เดี๋ยวมาดูครับผม โอ้ นี่ โอ้ โอ้ ถามว่ามันตัดฟางได้ดีไหมนะครับ มันก็ พอได้อยู่นะ แต่ น่าจะสู้ผานหัวหมูไม่ได้นะฮะ หัวหมูนี่กลบดีกว่านี้นะ นี่ น่าจะดีกว่าผานธรรมดานะฮะ อันนี้เป็นใบจักรนะครับผม ไถก็ดินก็ร่วนดีนะครับ นะทุกคน นี่ครับ น่าใช้อยู่ น่าใช้อยู่ ตัดหญ้านี่ขาดดีเลย ประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับ ใครที่ ยังไม่เคยเห็นนะ วันนี้ก็ถือโอกาสถ่ายมาให้ดูฮะ โอ้ เดี๋ยวก่อน
ฝุ่นตลบ
ของแบรนด์ไหน
ของมาบิน
ฮะ มาบิน ใบเท่าไหร่
เกือบ 3,000
ใบละ เป็นใบละ 3,000 เลยเหรอ
ใบเกือบ 3,000
3,000 ต่อใบ โอ้
14,000 กว่าเกือบ
ทั้งหมดเนี่ยหมื่นเกือบ 15,000 เนาะ <laughs> โอ้เป็นไงไถดีกว่าผานทั่วไปไหม
ไปดีกว่า
ไถดีกว่าเนาะ
ไม่ค่อยโดด
ไม่ค่อยโดด
จะโดดฟางโดดหญ้าโดดอะไร
อันนี้มันตัดเลย
อันนี้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไปแบบสบายๆอ่ะ
นี่ลองมากี่ไร่แล้วเนี่ย
น่าจะเกือบร้อยแล้วมั้ง
เกือบ100 ไร่แล้วนะโอ้เป็นไงเสียงตอบรับ
นี่แต่คนอื่นเขาถ่ายไม่ได้เงี้ยเราก็ไปได้
คนอื่นถ่ายไม่ได้แต่เราไปได้เนาะไอ้พวก
คนอื่นเขาจุดกันอ่ะเราไม่ต้องจุด
อันนี้คือไม่ต้องจุดเลย
ไม่ต้องจุด
กลบฟางดีๆเลย มันตัดฟางดีเนาะ
น่าจะเป็นแล้วเลยตั้งแต่อันนี้เลย ตั้งแต่ปีใหม่
อ๋อ
ร้อยแล้ว100 ไร่แล้ว
ตราม้าบินนะครับ
ออกมากินดินโดยเฉพาะเลยอ่ะ
นี่นะ
กินต่อสั่ง
แต่ตัวนี้มันใช้กับผานของ L50 ที่
มาบินแค่กระซัง
มันใช้กับผานแยกได้หรือเปล่านะ อันนี้จะเป็นผาน เพลายาวเลยครับผม แต่ถ้าเป็นผานพรวนที่เขาแยกน่าจะ ใส่ได้หรือเปล่า ให้ผานของพวก L50 รุ่นใหม่นะ
เขาก็ออกมานานแล้วนะ แต่ว่า ยังไม่รู้การใช้กันไง อย่างดินน่ะดินมันเป็นก้อนน่ะแต่อันนี้จะแตกดีกว่า
ไอ้นี่ดินไม่เป็นก้อนเนาะ
ไม่เป็นก้อน
มันจะละเอียดดี
จะละเอียดกว่า ถ้าดินแบบเหนียวเหนียว มันจะแตกดีกว่า
ถ้าเป็นผานธรรมดามันก็จะเป็นดินแบบก้อนๆเนาะ
ก้อนก้อนก้อน อันนี้มันจะแตก
อันนี้แตกดีมากเลยนะครับ
แตกแล้วแต่สภาพดินด้วย จะเปียกหรือไม่เปียก
<laughs> เอา ไถเลยไถเลย <laughs> โอ้ใบละ 3,000 กว่าบาทนะครับโอ้ เขาส่งมาเลยเหรอ สั่งซื้อมาแบบไหนส่งมาเขาส่งมาเหรอ
ฮะ ส่ง
ส่งมาให้เนาะ
มาจากเพจมาบิน
จากเพจมาบินเลยนะครับนี่ตราของเขานะครับนี่ นี่ครับ
รถแล้วรถแล้วให้แม่ดูอ่ะให้แม่ดูอ่ะแม่ไปเก็บผักเหรอ
นี่ครับ รูปผานก็จะเป็นสีฟ้าๆนะครับผมนะ ก็ผานทั่วไปก็จะไถเป็นก้อนนะฮะแต่ผานตัวนี้มันจะ ละเอียดนะผมละเอียดร่วนดีนะ แบบนี้ปั่นสบายเลยนะฮะ โอ้ฝุ่นนี่เอาเรื่องกัน ไถดีครับผมไถดีมาก มันทำให้ดินร่วนนะครับผม ดินออกมาก็จะไม่เป็นก้อนนะครับ ถ้าเป็นผานประเภทนี้นะ อันนี้จะถ่ายรอบสองแล้วครับผมถ่ายรอบสองนะครับ รอบแรกก็ถ่ายไปแล้วช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์นะครับ เอาเดี๋ยวไปชมกันอีกสักรอบหนึ่งครับผมนี่ ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับผม ได้ชมกันพอสังเขป <laughs> เวลาหมดเวลาครับผม ใครสนใจก็ไปซื้อมาใช้เอาครับผมไถดีอยู่นะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ